อุ๊ย
โจหาไป
มาละมาละมาละ
ตกใจ ตกใจหมดเลย
โอเค
เอ
แบบหนึ่งครับ
อ
แบบหนึ่งนะคะ
เออใครแบบหนึ่งใคร
ยูอาร์กอะไม่รู้แต้ม 1,900
รันบัฟที่หนึ่งค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเล่น
ตีที่เราเคยเจอนี่คะ
เกมชาร์เจอร์เหรอ
ชาร์จหนึ่งสเล
ใช่ไหม
ไอเกม
เสกโลกสเล
ไอพวกไอแก๊งลงไอแก๊งตัดบอสชาวบ้าน
โลกสเล
ตัดออก
ซุปโน
ปัญหาแหกเลยครับ
สเลซุปโนใช่ไหมดอ
ไอ
ใส่
ใช่
ใส่กันไฟไหมคะหรือว่า
โลเกบิโลเกบิ
โดเกบิ
ที่
แล้วขอแลเนาะ
โอเคค่ะ
นี่ตามเปลี่ยนการเลยนะ
ระวัง โดนกด มึงเหลือกี่เอฟไอเหลือกี่หมื่นอ่ะ
เหลือ26,000
คุณน้องตอนนี้ก็ปากแตงโมนะ
เอสนี่ไอ
ค่ะ
หน้ากากกันสกิล
ตัว เกมชันเนลอะไรอ่ะกดแรงเลยนะ
โอเคค่ะ
อืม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 แรงแรงแรงเกมชาร์เจอร์
รันบัฟนะคะ ลองนะคะ
ซ้ายเด้อ
เจอครับ
ดูหน้าคุณน้อง
พืดพืดพืด
เอ้ยขอโทษ
ค่ะ
อ่ะ
แล้วพี่เจ้าแม่งพื้นปลอม
เอาไปขวานะ
โอเคมัน
โอ้ย
เก็บแลนนะคะ
แมวขี้
เอ้าพี่เจ้ามองไม่เห็นใครเลยเหรอวะนะ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
มองไม่เห็นคนมุดเลยเหรอเท่เท่
ดูดิ เออดิเหลือคนเดียวเนี่ย ไอ้สัตว์
ปิด
งวยแล้ว
คนไว้ป่ะเนี่ย
ปิดคนก็ที่แล้วกูเปิดอัลติเมท
เดี๋ยวอ่ะ
ลอง
เอาก่อนแล้วค่อยไปตัดเขาใช่ไหมถ้า
นะคะรันบัฟแล้วค่ะ
ไม่มันมีการแสดงผลตัวละครนะ
อืม
เออเออเออเนี่ยกูยังเห็นดอๆอยู่เลยเนี่ยไม่เห็น
โอ้ย
มันฟ้าอยู่ฝั่งนู้น
น้องเก็บบอลเหลืองนะคะบอลฟ้าอีกฝั่งนะคะ ได้บอลเหลืองค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดดเอามา
ฟ้า
เก็บไว้ก่อน
เหลืองอ่ะ
อยู่ ขวาล่างนะบอลฟ้าขวาล่างนะ
เอ๋
คุณน้องไปเอาเขียวมา
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวกูวิ่งผิดฝั่งเลยเนี่ย
ค่ะ ทำไมน้องขึ้นโหลดบอลเหลืองทั้งที่คุณเดินออกไปแล้ว
บอลฟ้าตกเฮ้ยบอลไม่ตกวะ
บอลแดงตก
ไม่ตกทีมา
บอลแดงตกบอลแดงตก
เดี๋ยวตัดฟ้าแล้วบอกนะจะตัดฟ้าบอกนะสี่วิบอลเกิดนะ
แล้วครับ
คุณน้องอยู่ไหนครับ
ผมต้องมี
วางกลับโซนค่ะ
ต้อง
ดึงได้ไหมขอบคุณมากค่ะ บอลเกิดนะคะ
โอ้ย
แมวตายไหมครับ
โอ้โห 4M
ตายยังไม่ตายทีอ่ะ
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา
ใช่แล้วใช่
ไม่ได้วะ
ถอยออกมา
คุณเดือนค่ะ
ทีมแมวทีม
แล้วมันผมตาย
ปัดเลนกลางหน่อย เลนกลางหน่อย
อมตะคุณเจ้าค่ะ
ยิงสเลสเลตาย
โอเคมันตายละ
ยิงซุปน้อยอยู่นะ
โอเค
โอเคสวย
ซุปโนตายไอ้ปาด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 เอพีหน่อย
ตายเกิด
ไอรีนคุณเดือนค่ะ
ก๊อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฟบอลฟ้าได้ยัง
ฟ้าอยู่เลขสามนะ
โดนแมวโชยอย่ามีชาร์จ
เจ้าค่ะอมตะต่อแล้วนะคะ
โอเค ฟ้าล่วงนะ
ฟ้าตกฟ้าตก
เลย
เราไปนะ
ไปฟ้าตก
กำลังไปกำลังไป
ไม่ใช่เลยไหม
เก็บเลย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 
เดี๋ยวน้องส่งบอลค่ะ
ยืนละค่าอะไรค่าอะไร
โอเคตก
มันได้ไปวะ
ส่งบอลค่ะ
เร็วเร็วหลังเร็วเอาหลังเอาหลังเอาหลัง
เสกมันเอาฟ้าไปเด้อ
ตายตายซุปนมตาย
มันกำลังเข้าโซน
ได้ยังมันจะ
มันอยู่เลขสามนะเสก
เด็กใช่ไหม
เอ๊ะทำไมกูยิงพีไม่เข้าวะ
จับแล้วจับแล้ว
จับกูเนี่ย
แม่งแบ็คโฮกู
เสกแล้วก็ดิเสกแล้วดิเสกแล้วเสกตกเสกตก
โอเค
โอเคไปเลยไปเลย
คุณเจ้าอยู่นอกระยะ
โดนแบ็คโฮอยู่
ใช่ใช่ใช่อยู่ไกลไปใช่ใช่ใช่
เฟดน้องนะคะ
เราได้บอลฟ้าปะ
ค่ะ
กำลังโดดอยู่จ้า ได้ละได้ละ
ชุบมาไปน้องชุบผมทีครับน้องชุบผมก่อน
บอลเหลืองว่างนะ
ได้ค่ะชุบค่ะ
โอเคครับ
อ่ะ
คุณน้อง
รันบัฟค่ะ
มาแล้วโอเคส่งบอลส่งบอลส่งบอลคุณน้องส่งบอลก่อน
ส่งบอลนะ เดี๋ยวดอดอส่งได้ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ช่วยกันโหลดเลยก็ได้
ส่วน
คุมหลังอยู่นะคุมหลังอยู่นะ
แมวตายนะแมวตายนะบอลแมวตาย
โอเคโอเค
เอาไปสี่ละ
ต้องส่งวันไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราส่งละ
ปาดดิสเลย์หน่อยเดี๋ยว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตุ้มโนหลังตุ้มโนหลัง
เตตายเตตาย
ตุ้มโนตาย
รันบัฟนะคะ
ส่งได้แล้วส่งได้แล้วส่งได้แล้วพี่เจ้าเล่นสูงเลยพี่
เอามาต่อคุณเจ้าค่ะ
ทูน่าคุณน้องละ
ไคลี่คุณเดือนค่ะ
มีอะไร
5 วิบอลเกิดเด้อ
ลองตุ้มโนมาหลังตุ้มโนหลังยิงตุ้มโนอยู่
เหลืองตกครับเหลืองเขาตกแล้ว
ที่ไล่ซุปแล้วที่ไล่ซุปแล้ว
ตุ้มโนตาย
ซุปแตก
ชาโดพี่แบบพี่ยาวเอ็นอีไหม
ก๊อฟก๊อฟเอสซีก๊อฟ
ยิงอยู่ตายละเอาเหรอ
รันบัฟนะคะ
เออมันทำ
ซองนะคะ
มันอ๋อกูเห็น
ซุปโน
ด้านหลัง
อีเดนไง
เข้าหลังละ
ด้านหลังด้านหลัง
มันก๊อปอีเดนมา
อ๋อ
อมตะคุณเจ้าค่ะ
ตายตายตายตุ้มโนตายตุ้มโนจริงแล้วเรา
แมวแมวดีดีละดีละ
แมวแมวแมวตีแมวอยู่
มีตาย
ดีละแบบอะไรดีละแบบอะไร
ไคลี่คุณเดือนค่ะ
ตกแม่งเลย
ทูน่าจุงกิ
ตายสองอ๋อ
ติดล่าง
อยู่ผมที
อยู่ละ
ก๊อฟก๊อฟ
ไอเจ้าค่ะ
แมวตายนะแมวตายนะ
แมวตกแมวตกบอลแดงตก
บอลเกิดบอล
นะ
ไคลี่คุณเดือนนะคะ
เกิด ครับ
ตกครับ
เอาใครดีวะ
น้องไลชิวเดอร์
เอาตายครับ
สายแดงนะครับ
ค่ะ
เอาเจ้าตาย
โดนเล็กหน้า ใช่ไหม
ตายคอ
เต็มหน้ากูเลย
ขออะไร
โอเคไหม
เขาขออะไรก๊อฟ
ทูน่าคุณน้อง
ไม่ผมไม่ขอได้ครับ
เจ้าค่ะ
อู้
ลี่คุณเดือนค่ะเอานะคะ
ลกอยู่ซ้ายเลข 4
ลงกลางอยู่นะลงกลาง
ไอ้นะคะ
ตายแล้วตายแล้ว
เล่นสูงนะผมเล่นสูงนะครับ
เรียบร้อยครับ
7 วิบอลเกิด
ก๊อฟก๊อฟเอสซีก๊อฟ
โอเคครับ สไลเยอร์ปรับ
โดนจับกลาง
ยิงเสกอยู่
และ
ดิดหน่อย
ยิงเสกอยู่โอ้
ดีละดีละก๊อฟดีละต่อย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 
โอเคครับ
ไม่ตก
อ่า
อันนี้คุณเดือนค่ะ
ตายครับ
อ่าชุบผมหน่อย
ได้ละแป๊บนึงนะเพิ่งส่งบอลเสร็จ
สะดอ
โดนแมนโฮนะโดนแมนโฮนะ
อ่า
ไม่ขึ้นมาแป๊บนึง
มันเอาบอลเข้าบ้าน
อ่า ค่ะชุบค่ะ
โอเคคุณน้องชุบละ
รันบัฟนะคะ
เออ
มันเอาบอลเข้าบ้านเลย
ซองค่ะ
ทูน่าโอมิด
สไลเยอร์หน่อย
มาต่อนะคะ
สวยสวย
มันเอาบอลเข้าบ้าน
โดนแมนโฮโดนแมนโฮโดนแมน
เออมันเอาบอลเข้าบ้าน
7 วิบอลเกิด5 วิ
หาล็อกหน่อยตรงเนี้ยหาล็อกหน่อยในดงแมนโฮรัวเลย
เออยิงอยู่ยิงอยู่ยิงไม่โดน
ไคลี่คุณเดือน อ๋อ
ตัวตายเก่งครับ
ไคลี่คุณเดือนค่ะ
กับสไลเยอร์
ตายเลยเอ็มเอทีว่ะ
ตกให้ตกเดียว เล่นไม่ได้
เออตายไปแล้วโอ้
โอ้มาต่อคุณเจ้าค่ะ
โอเคสวย
โอเคสวย
ผมตาย
ที่ป่าดิส
ต้องส่งบอลนะคะ
เลยอะไรนะ
โอเคสวย
ดีละดีละดีละตกสวย
เอ
นี่
นี่กูโดนลัดหมดเลยใช่ไหมเนี่ยที่กูยิง
ดีแล้วดีแล้ว
เลยพี่เจ้าหล่อนจังอะครับเจ้ายิงใครไม่ได้เลย
เชี่ย
โอ
ทำไมก๊อฟ้ เล่นเข้มอย่างวะชิบหาย
กูว่ากู